สำหรับคลิปนี้เราจะพามา compare กันระหว่างเจ้าตัว 990 V4 แล้วก็ตัว 990 V5 นะครับ สำหรับเจ้า 2 ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่คนมักจะถามหาความแตกต่างกันนะครับ เนื่องจาก ทั้ง 2 คู่ครับจะออกไล่เลี่ยกันโดยที่เจ้าตัว V4 จะออกเมื่อปี 2016 แล้วก็เจ้าตัว V5 จะออกเมื่อปี 2019 นะครับ แล้วก็ลักษณะของรองเท้าทั้ง 2 คู่นี้ครับจะมีทรงที่ใกล้เคียงกัน โดย V5 ครับจะถูกพัฒนามาจากต่อยอดมาจาก V4 อีกที แต่ทรงของเจ้าตัว V5 ครับจะมีความที่เป็นโมเดิร์นกว่า ส่วนเจ้าตัว V4 ครับจะมีความสปอร์ตกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆรองเท้าทั้ง 2 คู่ก่อนนะครับ เนื่องจากว่าจะได้เห็นกันชัดๆว่า ทั้ง 2 ตัวมีความแตกต่างกันอย่างไร เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ V5 ก่อนครับ อันนี้เป็น V4 นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้างหลังกันก่อนนะครับ โดยที่เจ้าตัว V4 นะครับ ตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ จะเป็นคำว่า NB ส่วนเจ้าตัว V5 จะเป็นเลขโรมัน แบบนี้ แล้วก็ตัวล็อกข้อเท้าครับ ลักษณะของ V5 จะมีความใหญ่กว่า แล้วก็ช่วง ENCAP ก็มีความใหญ่กว่าครับ เห็นได้ชัดเลยว่าตัว V5 จะหนากว่านะ แล้วก็มาที่ด้านข้างครับ คือตรงนี้ครับเป็นจุดสังเกตที่คนหลายๆคนระหว่างเลือกซื้อ 2 คู่นี้ครับจะตัดสินใจได้ง่ายเพราะว่าทรงที่มันมีความแตกต่างกันชัดเจนก็คือช่วงด้านข้างก็คือตรง V4 ครับจะมีตะข่ายที่เซาะร่อง แบบนี้ครับ แต่ V5 จะเป็น แบบเรียบขึ้นมาแล้วก็มีการเพิ่ม ตัวแผ่นพลาสติกด้านข้างเข้ามาแบบนี้ สำหรับหลายๆคนที่รู้สึกว่าจะชอบความดูทรงแบบเรียบๆดูสปอร์ตกว่าครับเขาจะมาชอบ V4 กันซะมากกว่า เพราะว่า V5 มันจะออกทรงโมเดิร์นออกดูแบบเป็น dad shoe มากกว่าครับ ด้วยความที่มันดู เรียบๆไปครับ แล้วก็ตัวแผ่นพลาสติกเนี่ยครับ บางคนจะรู้สึกว่ารู้สึกแบบมันขัดใจ เพราะว่ามันดูแบบ เอ๊ะทำไมจะต้องมีแผ่นพลาสติก มาแซมตรงนี้ด้วย โดยส่วนตัวผมชอบ V4 มากกว่าถ้าเทียบกันระหว่าง 2 คู่นี้ โดยหลักๆคือสาเหตุเจ้าแผ่นพลาสติกนี่เลย <laughs> แล้วก็มาดูกันที่ toe box ด้านหน้านะครับ อันนี้ผมเอาข้างเดียวกันมาให้เทียบกันให้ดูนะครับ โดยที่เจ้าตัว V4 จะเป็นแบบนี้ครับ แถบเรืองแสง จะใหญ่กว่าเจ้าตัว V5 นะ ผ้าเมชตะข่ายนะครับ เหมือนกันครับ สัมผัสรู้สึกไม่ต่างกัน แล้วก็แถบเรืองแสง เจ้าตัว V5 จะรู้สึกจะหนากว่า แล้วก็ตรงรูร้อยเชือกด้านบนครับ จะต่างกัน พื้น กลีบตัวพลาสติกครับ เจ้าตัว V4 จะให้มาแผ่นเดียว ตัวนี้จะล็อกมา 2 แผ่น แล้วก็ด้านใต้เป็น New Balance แล้วก็มีคำว่า Endurance แล้วก็ Insole ครับ อันนี้คือจุดแตกต่างสำคัญเลย เพราะว่าเจ้าตัว V5 ครับ เขาจะมีชั้นที่หนากว่า V4 แต่ก็รู้สึกว่าหนาไม่ได้มากนะฮะ แต่พอลองกดครับ เจ้าตัว V5 จะรู้สึกได้เลยว่ามีความนุ่มกว่าชัดเจน รู้สึกว่าระยะยาวครับใส่ได้สบายกว่า มีการ support ที่ดีกว่า เพราะว่าเจ้าตัว V5 ครับทาง New Balance นะครับ เขาได้ไปจับมือกับเจ้าตัว Ortholite ให้มาทำให้กับเจ้าตัว V5 Ortholite เป็นแบรนด์ผลิต insole นะครับ ที่ผลิตให้กับหลายเจ้าเลย ไม่ว่าจะเป็น Nike หรือว่า ASICS ก็คือผลิตแผ่น insole อย่างเดียวนะครับ แต่สำหรับ V4 นั้นจะเป็นของNew Balance เอง ก็สำหรับเรื่องการสวมใส่นะครับ feeling ทั้งสองคู่เป็นแบบไหนบ้าง ความสบายนะครับ ผมขอยกให้เจ้าตัว V5 เลย จะรู้สึกได้ชัดเจน เพราะว่าเจ้าตัวแผ่นOrtholite ครับ มันมีความนุ่มกว่าแบบรู้สึกได้ครับ รู้สึกได้ชัด ส่วนเจ้าตัว V4 ครับ จะมีความหนึบหนึบแบบ คือมันไม่ได้แข็งแบบกระด้างนะครับ มันมีการแบบรู้สึกว่าพอเหยียบไปครับ มันมีความรู้สึกว่ามัน support ได้ดี แต่ว่ามันจะไม่ได้รู้สึกเท่ากับเจ้าตัว V5 ทั้งสองคู่ครับ ใส่สบายทั้งคู่นะครับ มันจะรู้สึกไม่ได้ต่างกันแบบโอ้โหแบบอันนี้จะแบบสูงลิ่วอะไรขนาดนั้น ก็คือยังรู้สึกว่ามันมีการ support ที่ดีทั้งสองคู่ แต่ว่าถ้าถามเรื่องการรองรับที่รู้สึกว่ามันสัมผัสได้ถึงความนุ่มเจ้าตัว V5 จะนุ่มกว่า แล้วก็เจ้าตัว V5 ครับ ช่วงหน้าเท้ารู้สึกว่าจะกว้างกว่านิดนึง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกมาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว V4 และ V5 ทั้ง 2 รุ่นนี้ครับ บอกก่อนว่าใส่สบายทั้งคู่นะครับ แต่ว่า เราต้องมาดูที่หน้าตาแล้วแหละ เพราะว่า หน้าตาความ dash shoe V5 จะเยอะกว่า แล้วก็ตัวทรงสปอร์ต V4 จะให้ความรู้สึกที่สปอร์ตกว่าสำหรับผมอะผมชอบ V4 มากกว่า ถ้าให้ต้องเลือกต้องใส่ครับ แล้วก็ช่วงพื้น ด้านหลังนะครับ ช่วงตรงนี้ครับ V5 จะรู้สึกสัมผัสได้ว่ามันจะนิ่มกว่าเจ้าตัว V4 นิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากครับ นิดนึงจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเปรียบเทียบNew Balance 990 V4 แล้วก็ V5 สำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อ New Balance ตระกูล Made in USA ทั้งคู่นะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้ที่ IG หรือ Facebook ตามที่ขึ้น Insert ด้านบนนี้ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอัปเดตเพิ่มเติมก็จะมาทำคลิปให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ